มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ย่างขึ้นเลย มื้อวานหันฝนตก นี่บรรยากาศตอนเช้าเนาะ เฮาก็ไปขุดมัน นี่ แถวสวนมันของพวก เฮาแต่นี่บ่แม่นสวนมันพวกเฮาเนาะ นี่ สวนมันเขาเจ้า ตอนนี้เฮาก็ย่างขึ้นไป สวนมันของพวกเฮา นี่เส้นทางกะหก นี่สวนมันเฮากะหกเติบ อย่างน้อยเดียว เพราะหลายปีแล้วเฮาขุดกิน นี่เราก็จะไป ตัดกกมัน สบายเฮาลกสบาย นี่เราก็จะลก อู้ แข็ง นี่เราก็จะลกตัวนี้เลย หัวมันกะ ใหญ่พอสมควร ไว้นี่เลย ตอนนี้เราไม่ได้ถือเหล็กแหวกแล้ว เราจะ เอามีดขุดเลย เมื่อวานฝนตกอาจจะขุด สบายแน่ คันบ่หันฝนตก ขุดแข็งขนาด ลกบ่ไหว ตอนนี้เราก็จะลกอยู่นี่เลย นี่ โอ้ นี่มันที่ เฮาลกเนาะ โอ้ย เมื่อย จะ จะตัดเอานะ จะตัดเอาหัวมัน เรียบร้อย เขาตัด นี่มันของ นี่มันของเขาขุดกะ น้อยเดียว น่ะยังสิขุดต่ออีก นี่มันที่เฮาลก เฮาลกรอบสอง ก็ได้สี่ต้น โอ้สามต้นนี่ แต่เขาจะตัดเอเอาหัวมัน เขาจะตัด เอาเลย ทอดก็เอา สบายเขาเลี้ยงไก่ โอ้ นี่เขาก็จะยัดเลย เต็มสอบเลย ตอนนี้เราก็ลากลงมัน หนักเติบ ฮู้ บ่ไหว อยู่ในนี้นับขนาดได้ประมาณสิบโล กว่า เพราะว่า ดินมันอยู่ในมันหลายเติบ มันก็เลยหนักแด่ เฮาก็ลาก
มัวเด็กกับไม่ตา
นี่แหละมันที่เฮาขุดวังกี้เนาะ ให้อีแม่เฮา ปอกเปลือกแล้วก็ขูด นี่ แม่เฮาก็กำลังปอกเปลือกมัน ปอกแล้วเฮาก็ล้าง นี่เฮาก็จะล้างเลย นี่เฮาขูดมันเรียบร้อย มีแต่กะจะป่นกับข้าว
นอนเจ้า
อ่ะ
มันจะเจ้า
เอาจะนอนนะ
มันกูว่าคันทรายก็
ล้างสองรอบเลย
ว่าเขายังใส่นะ
มาเถอะ
ต้องบอกกับ และกูเท่าได้บอกว่าสิใจ
รัง
นี่พอดเรียบร้อยเนาะ นี่ข้าวก็สุกเรียบร้อย
ลิคลา
นี่ผักตัวนี้เราก็จะลวก ส่วนหนังตัวนี้เราก็จะปิ้ง นี่อีพ่อเราก็บ่ได้กินหนังให้เพิ่นกินผักเนาะ ส่วนเราสามคนก็กินปิ้ง จะปิ้งซีนเลย
ปิ้งหนัง
ส่วนหนังหมูป่านี่เราก็ซื้อมาจากคนบ้านเราขายเนาะ นี่ ใกล้จะสุกแล้วเราปิ้ง นี่เราจะเฮ็ดแจ่วสบายเราจ้ำหนัง เราเฮ็ดแจ่วแล้วเราก็ลวกผัก เพื่อว่าเราได้กินพร้อมหน้าพร้อมตาจักหน่อย นี่ จะคั่วมักพริกเลย นี่เราก็ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส หอมบัว แล้วก็หอมจีน
เที่ยวกะ ถึงเบาเลย
นี่เขา เขาจะปนกัน
นี่เราจะต้ม เราสิลวกผัก
สุกเรียบร้อย อีแมน บัน
นี่
เอ้ย
เดี๋ยวมันออกค่ะเนาะ เจ้า มาเติม ละ
ได้ละ ได้ละ
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน มื้อนี้มีโอกาสได้กินกับลูกกับเมียกับแม่ กินอัน หนังหนังหมูป่า อ่าพี่น้องเอามาให้ มื้อนี้มีโอกาสลุกกินข้าว เพราะว่าย่างเข้าป่าเข้าดงบ่ได้ นี่กินมันข้าวมันทุกคน
ใช่
มามาพี่น้องมา แซ่บนำกัน อันนี้จะแม่นผักนอก นี่อัน เมียกับลูกชายเฮ็ดให้อัน ต้มผักบ้ง
นอกมันก็เดียวก็กระดูแมนเอลเฮา อืม
นี่เราลวกผักบ้ง กินแต่ผักซื่อๆนี่บ่ได้จ้ำแจ่วซ้ำ
โอ้ยบ้าน้อย
แฮ่งกินเค็มแฮ่งเจ็บ
คน
หนังหมูป่าก็บ่ได้กิน บ่ได้กินซี้นช่วงนี้
ของเพื่อนก็คือหา เรา
มื้อนี้พยายามลุกกินข้าว นอนก็เมื่อยนอน
เลิน
La barjo cha banda yo kabar kan me ko.
เกลือง <laughs> จะกาแฟเดินนี้บ่เดินนี้บ่
ยายกุทา
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำสำเร็จเรียบร้อยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เนาะ ต้องขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้คอยติดตามรับชมแล้วก็ คอยให้กำลังใจให้บ่าวต้มและก็ครอบครัวของเฮา สำหรับตอนนี้เฮาก็มา บอกทางพี่ๆทุกคนเนาะบางทีอาการของเฮาอาจจะสิบ่ได้เฮ็ดคลิป
Sang jai kata
เนาะ จะได้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัว ของเฮาแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนหรือว่า เอฟ ซี ของบ่าวเปือกอย่าลืมให้กำลังใจทาง บ่าวต้มนับแต่นี้ต่อไปก็คือให้ลูกชายเป็นผู้สืบทอด
pa pa
แล้วก็สืบต่อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจังใดก็ขอเป็นกำลังใจ
ไอเต็มตากะเกลียวไทยและติอาดาวยองแกะเวอีจาว
ให้พี่ทุกคน ถึงถึงว่าบ่ถูก การเว้าการจาก็
นี่เอา
ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม
แข่งกาดางนะ
ช่องของเฮาที่เคยคอมเมนต์
เออจามปา
ลากาม
เคยให้กำลังใจ เพราะว่าบ่าวต้มเพิ่นก็ยังน้อยอันนี้ก็ คือลูกชายลูกสาวของเฮาอันนี้ก็คือ อ่าตุ๊กตาอันนี้ก็คือบ่าวต้อมเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสมากินข้าวกับ
บ่เนี่ย
แม่กับลูกเมีย
โอ้ยกระดาษเงี้ย
เฮาก็พยายามลุกจากบ่อนอน ส่วนเฮาก็ ออกป่าออกดงบ่ค่อยได้ปานใด
ตาปริ
เพราะว่าทางอื่นก็บ่เจ็บเนื่องจากว่าที่เจ็บท้องน้อยนี่แหละ แล้วก็เจ็บแอวเจ็บเส้นประสาททุกคนเลย ได้ขอเป็นกำลังใจเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ ที่มาให้กำลังใจตลอดแต่ละคลิปเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุผู้สู่คนเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะให้ร่ำๆรวยๆ ขอขอบใจ